สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องเจ้าขา เช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่า หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ เกาะติดสถานการณ์สี่กอสตอรี่ คำว่าป้าป้านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ ช่วงหลังๆ นี่คำว่าป้ารู้สึกจะมาแรง ไม่ว่าพูดเรื่องอะไรก็ตาม คำว่าป้านี่มาวินเลยแล้วกันนะคะพี่น้องคะ อ้าว คราวนี้มาพูดถึงป้าที่สี่กอแล้วกัน ป้าในที่นี้ก็หมายถึงเป็นพี่สาวของจำเลยที่สี่กอ เราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะอยู่ในช่วงจำเลยอยู่นะคะ ฉะนั้นก็คือเป็นเรื่องเป็นราว เด็ก 3 ขวบเสียชีวิตปริศนา มันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่หนึ่งในนั้นก็คำว่าป้า ป้า ป้านี่แหละ แต่ป้าสี่กอเนี่ย มาดามหน่อยมองแล้วก็บอกว่าเป็นป้าหิวแสงอย่างนั้นแล้วกัน อยู่ซื่อๆ แขวทึ่งๆ ก็สิดีกว่าอยู่หรือเปล่าอะนะคะ ดีกว่าออกมาพูดตอบโต้แบบนี้อะนะคะ เป็นข่าวเป็นคราวมา เป็นข่าวเป็นเรื่องแล้วกันเช้านี้อะนะคะ หัวข้อที่ว่านี่ก็ป้าหิวแสงหรือเปล่า ป้าสุดเดือดโต้สวนกลับใครแย่งผัวใคร ใช้คำว่าเป็นตัวๆ อ่ะ ถือว่าสุดเดือดนะคะพี่น้องเจ้าขา ในกรณีป้าของจำเลยทั้งสอง อย่างที่ว่ามันก็จะมีการติดตาม มีการออกมาทำคลิป ทำการไลฟ์สด ทำคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ทำคลิปทำการไลฟ์สดออกมาเช้านี้ ว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะว่าเหตุการณ์คำว่าป้าป้าเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์หลายอย่างเกี่ยวเนื่องกัน แต่มาดามหน่อยมองว่า ก็ถ้าจะออกมาพูดแล้วทำให้เกิดกระแส ทำให้เป็นประเด็น มาดามหน่อยก็มองว่าอยู่ซื่อๆ แขวทึ่งๆ กันน่าสิดีกว่าน่ะนะคะ เพราะว่าอะไรคะ หิวแสงหรือเปล่า เหตุการณ์นี้มันเกิดจากน้องเมียอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องคะ น้องเมียมีการไลฟ์สด มีการทำคลิปต่างๆ นานา พูดพาดพิงถึงพี่สาวพี่เขยนั่นแหละค่ะพี่น้อง ทุกคนที่ติดตามสี่กออยู่ก็ได้รับรู้เรื่องราว หนึ่งในนั้นก็คือน้องเมียพูดพาดพิงในกรณีที่พี่สาวตัวเองแย่งผัวชาวบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แย่งผัวชาวบ้าน เป็นจริงเป็นปลอมอะไรอย่างไร ข่าวคือข่าว คนที่เอามาพูดก็คือน้องเมีย เราไม่ได้ไปการันตีว่าสิ่งที่น้องเมียเอาออกมาพูดว่าพี่สาวตัวเองไปแย่งพี่เขยมานี่ก็คือเขามีผัวมีเมียอยู่ก่อน อดีตมันก็คืออดีต อย่างที่ว่าคนผู้ชมผู้ฟังก็ย่อมใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเค ได้ยินได้ฟังอะไรอย่างไร ถึงจะพูดดีหรือไม่ดีแค่ไหน คนที่เห็นด้วยเห็นต่าง เขาก็ไม่ได้เออออห่อหมกไปด้วยอยู่แล้วล่ะค่ะ คนที่เห็นด้วยก็เออออห่อหมก คนที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่เออออห่อหมก มันก็เป็นปกติของโซเชียลมีเดียอยู่แล้วอะนะคะพี่น้องค่ะ แต่เหตุการณ์นี้น้องเมียออกมาพูดถึงพี่สาวพี่เขย มันก็ทำให้เป็นประเด็นขึ้นมา จุดประเด็นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ก็คือรื้อฟื้นเรื่องอดีตอย่างที่เรารู้กัน คนที่มี วิจารณญาณในการรับชม เขาย่อมรับฟังแล้ว เขาจะเห็นด้วยเห็นต่างก็ว่ากันไปอะนะคะ ก็ไม่ว่าอะไร เรื่องของเรื่อง อันถ้ามาดามหน่อยพูดก็บอกว่า มันมีปากเว้า มันอยากพูดก็ให้มันพูด มันอยากบอกก็ให้มันบอกไปเลย ก็บ่ต้องไปสนใจอะไรอย่างไรอะนะคะ พี่น้องคะ แต่คราวนี้นี่ก็ป้าก็เดือดอย่างที่ว่า พอได้ยินแล้วก็ออกมาตอบโต้แทนน้องชายตัวเองอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องนะ ก็ถือว่าไม่ผิดหรอกค่ะพี่น้องคะ แต่มันกระแสตีกลับในการที่ออกมาโต้สวนกลับเนี่ย มันกระแสตีกลับระหว่างดีกับไม่ดี อันไหนมันดีกว่ากัน อันไหนมันน่าทำกว่ากันล่ะ ถ้าจะพูดตามจริง และก็ใช้วาจาคำที่บอกว่าเป็นตัวๆ ไหนบอกมาซิ ในคลิปนั้นน่ะนะคะ พี่น้องคะ มาดามหน่อยก็ไปนั่งฟังอยู่ว่า พี่สาวของจำเลยออกมาโต้ตอบในกรณีที่น้องเมียออกมาพูดกรณีแย่งสามีชาวบ้านนั่นแหละ แย่งผัวชาวบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็คือว่าพี่สาวตัวเองว่าที่เป็นผัวเมียกัน ณ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับว่าเขามีลูกมีเมีย เขามีเมียอยู่แล้วก็ไปแย่งเขามา แล้วก็มีการแชร์ มีการเพจใหญ่แชร์ในการสตอรี่ก่อนหน้านั้นออกมาให้เราได้รับรู้รับฟังว่าโอเค มีการแม้กระทั่งไปแย่งไปยุ่งอะไรยังไง นั่นก็คือเป็นข่าวเป็นคราวเป็นเรื่องเป็นราวในกระแสโซเชียลมีเดียนะคะพี่น้องขา แต่คราวนี้ก็คือล่าสุดป้านี่ก็เหมือนกับว่านี่ก็ป้าหิวแสงอย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อ เพราะว่าอะไรคะ เอามาตอบกลับแทนที่จะเงียบไปก็ไม่เงียบอะไรอย่างไร ก็บอกว่าฉันนี่แหละผู้รู้ดี เหตุการณ์ที่ผัวเมียอดีตก็จะไปรื้อฟื้นทำไม กับการที่ออกมาแบบนี้ก็เท่ากับว่าฉันนี่แหละเป็นผู้รู้ดี เขาก็อยู่กินกันตามสามีภรรยากันปกติอะไรอย่างไร แล้วก็ใครไปแย่งผัวใครเหรอ แล้วก็ใช้คำว่าตัวตัว ตัวตัวนี่เขาใช้กับใครก็ไม่รู้อะนะคะพี่น้องขา เพราะว่าป้าคนนี้ป้าหิวแสงเนี่ยก็ออกมาพูดก็คือแก้ตัวนั่นแหละค่ะ สวนกลับนั่นแหละค่ะพี่น้องขา สวนกลับน้องเมียน่ะนะคะ ฉะนั้นก็บอกว่ากับการที่ตัวตัว ตอนที่เกิดเหตุ ทำไมไม่เอาหลักฐานนู่นนี่นั่น ไม่พูดหลักฐาน ไม่เห็นเอานู่นนี่นั่นออกมาแสดง แล้วก็จะมาพูดทำไมถึงเรื่องเป็นอดีตไปแล้ว แล้วก็ไอ้ที่เกิดเหตุเนี่ย พวกตัวตัวพวกนี้ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว พวกนี้อยู่ที่ไหนกันเหรอ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ ใช้คำว่าตัวตัวแล้วกัน มันก็เลยทำให้เกิดกระแสไงคะพี่น้องคะ มันก็เลยทำให้เกิดประเด็นขึ้นมา ใช้วาจาแบบนี้มันก็ทัวร์ลงอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องขานะคะ เพราะว่ากับการที่ใช้คำพูดแบบนี้อย่างที่บอกถึงคุณจะออกมาโต้ตอบสวนกลับบ้างอะไรอย่างไรก็ตามอะนะคะพี่น้องคะ ผู้ชมผู้ฟังอย่างที่เห็น เขาก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับชมอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะไปบอกว่ากับการนี่เป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ที่ไม่ใช่หรอกเรื่องราวนู่นนี่นั่น แต่เขาก็มีการขุดคุ้ยมาให้เราเป็นการที่ได้รับรู้เรื่องราวสตอรี่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่มันก็คืออดีตอย่างที่ว่า แต่ก็คืออดีตคนที่เขาออกมาพูดอย่างน้องเมียอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งฟังได้ ทุกคนก็นั่งฟังได้เขาก็ย่อมใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ตัวเองออกมาตอบแบบนี้ แทนที่มันจะดีมันกลับไม่ดี feedback มาหาตัวเองแล้วมันเป็นสิ่งที่ได้รับการตอบรับในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ฉะนั้นก็คือป้าก็ควรที่จะอยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆคือแขกตึงๆก็น่าจะดีกว่ากับการที่จะมาโต้มาสวนมากลับนะคะ พี่น้องคะฝีปากก็ไม่ใช่ย่อยนะเราน่ะนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่โอเค สมมุติว่าเขาไปพูดพาดพิงหรืออะไรอย่างไรเขาพูดพาดพิงเขาอยากพูดก็ให้เขาพูดไปอะไรอย่างไร ถ้าจะไปนั่งบอกว่าอีป้านี่แหละเป็นผู้รู้ดีว่ากับการที่ผัวเมียเขามีผัวเดียวเมียหนึ่งมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างไร ใครแย่งผัวใครไม่มีหรอกแย่งผัวอะไรอย่างไร แล้วคนที่เขาฟังอย่างเช่นมาดามหน่อยนั่งฟังเนี่ยมาดามหน่อยก็จะบอกว่าป้ารู้เหรอป้าเห็นเหรอกับการที่มีอะไร เพราะว่าเท่าที่เราดูเหตุการณ์เนี่ย ทางน้องทรายป้านั่นน่ะก็ถือว่าไม่ธรรมดานี่คือเราพูดเรื่องจริงนะพี่น้องนะเราไม่ได้บอกว่าไฟใส่ฟงไฟไฟ เท่าที่เราดูเหตุการณ์มากับการที่ เพราะว่าช่วงก่อนที่เกิดเรื่องใหม่ๆนั่นน่ะ ทางพี่สาวของน้องเมีย <laughs> พี่สาวเองนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็มีการทำคลิปอยู่เหมือนกันว่าช่วงหนึ่งแม้กระทั่งไปออกรายการช่วงหนึ่งที่มีปัญหาแตกแยกกันก็คือเธอปันใจนั่นแหละก็คือมิสเตอร์ไซพลเอาง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะมิสเตอร์ไซพลปันใจแล้วก็มีการไปออกรายการอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยไปก็คือทิ้งเขาแล้วก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ไปทดลองอยู่กับผู้หญิงคนอื่น แต่พอไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็กลับกลายเป็นว่าอยู่ไม่ได้แล้วก็กลับมาหากัน นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่มีปัญหาแสดงให้พวกเราเห็นที่เราติดตามเรื่องราวอยู่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าก็เจ้าชู้ไม่เบาเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่นั่นมันก็คือเป็นอดีตอย่างที่ว่า แต่ส่วนที่จะบอกว่าไปแย่งผัวใครมาอะไรอย่างไรนั่นน่ะมันก็มีข้อมูลว่านู่นนี่นั่นมีการค่าสินทรงสินสอดที่จะให้อะไรอย่างไรก็จะมีการแต่มันก็อย่างว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะคืออดีตนะคะฉะนั้นก็คือคนที่รื้อฟื้นขุดมาก็คือน้องเมียเป็นคนมาขุดอะไรอย่างไรเขาอยากพูดเขาอยากฟังก็ได้ แต่ถ้าพูดตามจริง ตัวป้าเองเรายังยืนยันว่าตัวป้าเองเนี่ยป้าไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านั้นที่เขาจะอยู่กินกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร ยังไงเราก็คิดว่าป้าไม่รู้เรื่องที่มาที่ไปหรอกว่าเขาจะมีผัวมีเมียมาแล้วกี่คนหรือไปจีบใคร หรือมีปัญหาระหว่างผัวเมียคู่นี้มีปัญหาอะไรอย่างไร ยังไงก็คือเรายังคิดว่าป้าไม่รู้จริงหรอกแต่ป้าออกว่าป้านี่แหละเป็นคู่รู้จริงนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่เราเคยวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านั้นว่ากับการที่ป้าเป็นแบบนี้ ป้าบอกว่าป้ารู้ดีเนี่ยเรายังยืนยันว่าป้าไม่รู้ดีหรอกป้าไม่ได้รู้หรอกว่าสองคนผัวเมียเขาก่อนหน้านั้นเขาเป็นอะไรอย่างไรมา ป้ามารู้ก็มารู้แค่ทีหลังนั่นแหละเพราะว่าป้าก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันก่อนหน้านั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่กันฟัง อยากจะบอกว่า อีนี่ก็ป้า ป้านี่ก็คือป้าหิวแสง ก็คือออกมาพูดแบบนี้มันก็อยู่ซื่อๆ แขวเทิงๆ น่าจะดีกว่าที่เรามองกันนะคะ ควรที่จะอยู่เฉยๆ ไม่จำเป็นต้องออกมาตอบโต้ เพราะว่าออกมาตอบโต้แล้วมันก็เกิดประเด็น เกิดประเด็นแล้วก็สังคมเขาก็ต้องมอง มองแบบไหน อยู่ดีๆ มันก็ยังจะดีกว่ากับการที่จะออกมาโต้ตอบเขาอะนะคะ เจ้าขา ป้า ป้านี่ก็ป้านะคะ พี่น้องคะ เรื่องของป้าป้าแล้วกัน มาดามหน่อยหยิบยกมานะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากับการที่ออกมาล่าสุดนะพี่น้องนะ ก็ปากดีไม่น้อยเหมือนกันกับการที่ออกมา แล้วใช้คำว่าเป็นตัวๆ นี่ ทัวร์มันก็ลงนะสิ เป็นตัวๆ ก็หมายถึงว่าก่อนเกิดตอนเกิดเรื่องนั่นน่ะ ไอ้พวกมึงมึงนั่นแหละ ความหมายพวกมึงมึงที่อยู่ในเรื่องราวที่พวกตัวๆ พวกมึงเนี่ย เป็นตัวๆ นี่พวกมึงอยู่ไหนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห ก็ปากไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน อยู่ซื่อๆ แขวเทิงๆ น่าจะดีกว่า โอเคค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกมา ถือว่าเอามาขยายให้พี่น้องประชาชนในกรณีป้าป้าป้าแล้วกัน เพราะว่าป้ามีหลายป้าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ระยะนี้รู้สึกว่าคำว่าป้าจะโด่งดังมากกันนะคะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามีอะไรที่คืบหน้าอะไรยังไงก็สิมานั่งบอกแวะๆ ให้พี่น้องฟังนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆ สวัสดีค่ะ